ต่อจากนี้ก็ขอให้ท่านรับชมรับฟังจากหนังตะลุงคณะอาจารย์ประสิทธิ์ ศ.สำเริง เป็นลำดับต่อไป สวัสดีครับ
และดูนาฬิกา 12 กว่าแล้วพี่น้อง และดูนาฬิกา 12 กว่าแล้วพี่น้อง ผมหนังสุรสิทธิ์จะกล่าวพร้อม หลายพี่น้องที่ชมนะ เป็นละโอกาสดีละพี่น้องท่านผู้ฟัง 17 นายหนังมาแสดง และแจ้งศิลปิน ครบ 100 วันของพระองค์นี้ทรงเสด็จสวรรคตถึงกำหนดเจ้าเตย และไปทุกที่ ครบ100 วันละพี่น้องและทั่วแผ่นดินก็ได้ยินเสียงสรรเสริญ และนี้เจริญพร รัตติเก้าและเสด็จและสวรรคตยังไม่หมดรัตติ12และไม่ลอกลอก ว่ารำบาบทนักจะเวลา เดี๋ยวหน้าฟ้าจะง่วงนอนกำนอนกระจรออกจากบ้าน และเพราะรำคาญเรื่องลูกเมีย เอาละครับ จากต่อมา เอาละครับจากต่อมาจะ ผมหนังสุรสิทธิ์ตัวหนังหยอยติดสำเริง มาต่อในนิยายแผ่นดินของพ่อ ก็จะใช้เวลาไม่มากนะครับเพราะว่า เพื่อนหนังด้วยกันอย่างอีกหลายคณะครับผมเป็นคณะที่8ตอนที่8ของนิยาย หลังจากกำนันขจัด ทะเลาะกับลูกกับเมีย บ้านนี้ทั้งสามคนอยู่กันแบบคนละทางคิดกันคนละอย่างทำคนละแบบ นี่แหละครับผู้นำที่ไม่ดี โบราณเขากล่าวว่าปูนาขาเกสรลูกไว้เดินให้ตรงเดินไปไม่ได้หรอกครับท่าน พ่อแม่ก็เหมือนกัน พ่อแม่ก็เปรียบเหมือนเบ้าหลอม เบ้าหลอมพระถ้าว่าเบ้าดีพระออกมาก็สวย น่าจะคล้องคอน่าจะบูชา แต่ถ้าว่าเบ้ามันไม่ดีนะครับบูดเบี้ยวพระที่ออกมาก็บูดเบี้ยว เช่นเดียวกัน ถ้าพ่อแม่ประพฤติตัวไม่เหมาะไม่ควร มั่วสุมแต่ อบายมุขบ้าแต่อำนาจ ลูกก็ต้องเดินตามรอยพ่อ แต่ในฐานะพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ วันที่13 ตุลาเราเคยสัญญากับพ่อหลวงของเราว่ายังไง เราจะเดินตามรอยพ่อ จะเดินตามรอยพ่อทำตามรอยพ่อแบบเศรษฐกิจพอเพียง ผมเชื่อเหลือเกินว่าคำ ปฏิญาณตนของพี่น้องมิตรรักแฟนชมทุกท่านหรือว่าพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ คงจะไม่ลืมคำพูด คำสัญญากับรูปหรือว่าต่อหน้าพระโกศของพระองค์ท่าน เอาละครับต่อไปนี้ก็สอบนิยายกันต่อครับ และกำลังจะจัดออกจากบ้านมารำคาญนัก ตัวกำลังออกจากบ้านรำคาญนัก ไอ้ลูกรักเมียอุบาทว์ มือจัดนักหนา เราต้อนทางมันไปทางไม่ได้ตั้งทันยา ใช้วาจาหยาบคายใช้ไม่ได้เลย เมียชอบการพนัน ลูกมันชอบเหล้า แต่กูมันชอบสาวสาวแน่จังเว้ย วันนี้ระดับกายมันไม่ใจไม่ทราบเลย ชวนสามคนเลยออกไปเที่ยวในตลาด นุดนาดนาลี เอ้ย นี่ แกทั้งสามชื่ออะไรบ้างฮะ สวัสดีครับ ผมชื่อว่าจ่าห้อยครับ อ๋อ จ่าห้อยครับ จ่าห้อย แล้วคนต่อไป ผมชื่อว่าปราบ ปราบเลียบครับ อ๋อ นายปราบ คนถัดไปทางหลัง ที่แต่งตัวชุด อส. ผมชื่อว่าจ่าพูนครับ ชื่อว่าจ่าพูน ไม่ใช่ อส. ไม่ใช่ครับ นี่ไม่ใช่ ตจ. ครับ ตชด. มาจากกองร้อย ตชด. อ๋อ ไม่ใช่ในหนัง ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ คนละคนครับ คนละคน ดูมันสีคล้ายๆ กัน ไม่ใช่ครับ ผิดตัวครับ ผิดตัว แต่หนังไปแล้วแหละ ยินจ่าพูนครับ จ่าพูน เอาละ ไอ้จ่าห้อย ไอ้ปราบ วันนี้เรามันกลุ้มใจเหลือเกิน ไอ้จ่าห้อยเอ้ย กลุ้มใจเรื่องอะไรครับนายหัว นะ ก็เรื่องเมียไอ้ลูกนี่มันลำบากจริงๆ สอนไม่ฟังนะ เมียก็ชอบไปอย่าง ลูกก็ชอบไปอย่าง ท่านก็ชอบไปอย่าง ใช่ โบราณเขากล่าวว่า งัวแก่มันต้องกินหญ้าอ่อน ที่นี่จ่าห้อย ถูกกับเมีย งัวแก่ต้องกินหญ้าอ่อน แต่ว่าหญ้าอ่อนระวังกันโดนยาติดเอดส์จะบ่ได้ตายกันเลย ไอ้ไรไอ้ปราบ มึงแหลงแหลงมังได้นอกปราบ กำนั้นมึงแลตาแดงลูกเกลือทุกเดือน มีก็ตาอะไรได้ตายกันมั่ง เอาไอ้จ่าห้อย ไอ้ปราบและไอ้พูน วันนี้เราจะออกไปเที่ยวในตลาด นัดกับเด็กพาณิชย์เอาไว้ นัดกับเด็กพาณิชย์ ท่านอายุขนาดนี้มีเด็กพาณิชย์เป็นคู่ควงด้วย ใช่ ในร่างกายสังขารเป็นสำคัญแล้วไอ้จ่าอ้อย สำคัญที่เงินนี่ในกระเป๋ามันหนักฮะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าจะดูผู้ว่าสตรีไม่ใช่แต่ว่าบางคนมันก็ขายบริการกันบ้างฮะขายทางเฟซทางเฟซบุ๊กกันบ้างขายทางไลน์กันบ้างงั้นที่บ้านก็กันที่บ้านใกล้ทางไลน์กัน ที่บ้านไลน์ปล่อยเลยไอ้ไลน์เราปรับเมียไลน์ปล่อยปึ๊ดตายสมคำทุกข์ กลางคืนนอนรับคนโกงตายไลน์มือ แลไม่ออก นั่นคือจีนเลย โอ้ปัญญาอย่างว่าแล้วต้องปรับ คนเราไม่จ้างว่าเจ้าร้ายเจ้าหน้านั้นลำบาก อันนั้นมันจัดก้อยมันแต่นั่งมาได้มันก็จะดึงหน้าดึงนู่นดึงนี่กูที่บ้านดึงกันเนี่ยกูเด้อดึงไว้ดาวดึงเบี้ยแล้วดึงเบี้ยที่กูจ่อไว้ได้พูด กูรับเงินเดือนจากไหนการกำนั้นป้าไปจ่อไว้ว่าว่าป้าไปเจียวปีไม่สักทีว่า เมียจะหน้าเก่งที่ไม่เลย เก่งปือเราน้องปรับ เก่งปือเหรอ เก่งจริงกว่าป้า กูจ่อไว้ในนู้น กับเจ้าว่าต้มกินแย่มันโอ้จ้าตบจนเจอมาแล้วแหละ แม่จะต้องปรับก็ว่าทำงานไม่ต้องให้เมียจ่ายคือกับข้าวกับแกงไม่จ่ายกับข้าวบอกว่ามันเล่นเบอร์เลย แล้วพอเบอร์จะออกเลยปูเอ้ยมันจุนวายอยู่ไม่จิต กำปือเรา จุนวายอยู่ไม่จิตปือเรา มันเกี่ยวว่าต้นไม้ได้เกี่ยวกูจะกูตวนนะกูตัวแป้งตากูตัวแป้งตากูลำการนะปันนี้ตามึงกูแป้งตามาออกมึงเอาลิ้นเลียตาออกเลย เดี๋ยวออกเราออกเลยออกเลยออกเลือด เลือดเต็มปากเลยอุบาท งวดนี้แหละที่บ้านมาจือไปหมดปึ๊ด แม่เคยที่กูควักไว้ได้ปลาต้มเคยจนพอได้ใกล้กับนั่งอาจินว่าได้ตะกูว่าเราปื้อเรามันใกล้แก่ก้อนแล้วไม่ทันเกิดก็ได้เกิดแต่น้องปราบนั่นนี่มันอยู่ปื้อแล้วใกล้เม็ดจะมัวตัวไปหมด แล้วน้องปราบกูตามจริงๆว่ามึงมาอยู่บ้านกำนันมาทำไม มึงก็ดูว่ากำนันตาเป็นคนที่ไม่ดีจำเป็นกูเนอะจำเป็นปื้อแล้วจิตเบี้ยกำนันนั่น จิตเบี้ยกำนันจิตเบี้ยกำนัน เมียกูเล่นไปเล่นเบอร์ เอาตีจำนองที่กูมาทำกัดดอก โอ้มาทำกัดดอกว่าแล้วจะป่าเมียมากันกำนันไม่เอาปื้อว่ากำนันไม่เอาไว้ตายหลายแล้วว่าไม่ไว้ <laughs> เกี้ยวเม่งไงจังวะ แล้วนมแล้วยานโลเคลโลเคลพอรู้จะกินเวียงปุ๊บแหวงลังเล่นไปนี่ มือแย่มไปต้องเลยบ่รู้แม่รู้กินนมแม่กินนมเวียนปรับกลางลังลูกนอนกินหนึ่งลังวะแล้วยานได้ยินเลยเมียนมกู <laughs> เกิดอ่ะ แย่งบ้าบ้าไปเมื่อกี้ เอาเลยจ้าอ้อย นี่ก็ใกล้จะลงเลือกตั้งแล้วนะเราก็พยายามเรา คิดจะเล่นการเมืองระดับประเทศบ้าง จ่าห้อยพอจะมีพรรคพวก หัวคะแนนที่ว่า เชื่อถือได้มั้งไม่จ่าห้อยรับเจ้าเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับในฐานะเจ้าหน้าที่ที่พรรคพวกเยอะแยะ และผมก็รู้ด้วยว่าที่ไหนที่ว่าจะซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้ อ๋อเช่นนั้นใช่ แต่ว่าท่านไว้ใจกับจ่าห้อยรับรองว่าได้ผลเอาไปจ่าห้อยจัดการนะอีกไม่เท่าไหร่ก็จะมีการเลือกตั้งกันแล้ว แล้วท่านกำนันจะลงสมัคร แบบไหนจะลงเล่นสสที่ เล่นกำนันมาหลายปีแล้วมันไม่ก้าวหน้าเท่าไรใหญ่ก็ไม่เท่าที่ควร ถ้างั้นผมสนับสนุนด้วยครับที่บ้านผมไม่ใส่หมดเลยครับใส่หมดเลย ลูกเมียแม่ยายพ่อตาใส่หมด เอาไปเลยเสียงละพันเสียงละพันกูให้ มึงไปบอกเลยไปหาเลยนะที่ไหนที่ว่า ตามชนบทที่ว่าพรรคพวกของมึงบอกเลยเสียงละพันกูจ่ายทันทีครับครับกันผมลาก่อนครับผมจัดการให้เรียบร้อยผมลาก่อนครับ เอา ไอ้ปราบไอ้พูดวันนี้ออกไปเที่ยวตลาดดีกว่าแก้เซ็ง อันนั้นเจ๋งดีใจอยู่บ้าน ไอ้น้าเมียเจ้าว่ามีวิบ วิบ อะไรนะเห็นหน้าเมียแล้ววิบ อะไรวิบวิบไม่ได้ไม่ได้แล้วหน้าเมียแล้วมันตั้งปี จะมาหนองเมียบอกเล่นได้แล้ว <laughs> ตำไปจ้าดวงเมีย นั่งจ้าดวดกองมาดูจะตำไปจ้า เอ็นบ่เดี๋ยวลังก็เดี๋ยววิววิววิวเดี๋ยวเวียน เกิดเลื่อนก็จะตีเกิดบ้าน อย่ากูบาดจ้ะ อย่าพี่ดาววะเดี๋ยวตั้งใจดวดบ้งโป้งมาได้ใจโอ้กันมั้งเนี่ย อันตำรวจนั่นเอาตำรวจปื้อเราแรงเรื่องจริงน้องเปียกไอ้น้องปราบ เอาไปอยู่ว่าไป เวลาจะหมดแล้วเร็ว และตัวกำนันจวนซองใน ควายกำเนิดกระจัดทวนพระผู้นายนี้บากายบ้าน อยู่ที่บ้านมันลุ่มร้อนเสียนักนะ ระดับร่างกายกำนันดังต้นยาพาข้ามาเดินทาง และนี้ไปหานางโลก นี่แหละครับครอบครัวที่แตกแยก ผัวไปทาง เมียไปทางลูกไปทาง พี่น้องไม่รักแฟนชมครับ ในฐานะศิลปินศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาค คืนนี้17นายหนัง ผมเชื่อเหลือเกินว่าคงจะมีส่วนที่ดีไปบ้าง สิ่งที่ดีเก็บไปไว้ เก็บไปปฏิบัติสอนลูกสอนหลาน สิ่งที่ไม่ดีก็ ทิ้งไปเสีย ผมหนังสุรสิทธิ์ ศิษย์สำเริงสมควรแก่เวลา เห็นใจ น้องๆนายหนังครับ จากต่อไปจะได้พบกับหนังรุ่งโรจน์ และจากต่อมาพบรุ่งโรจน์นะ และท่านผู้ฟังที่รอคอย จากต่อไปและชมรุ่งโรจน์นะ และจากต่อไปชมรุ่งโรจน์ดังตามผู้ฟัง นี่ยังนั่งรอตา และผมนั่งย้อยและต้องก็ลา พี่น้องที่มาและใจดีทุกคน ครบร้อย วันพระบาทสมเด็จ ที่เบ็ดเสร็จรับรองได้พอ คืนนี้นายนั่งมา17คนนี่ยามนและเพิ่งกลับบ้านกลับเรือน มีการมีงานพี่น้องเอ้ยระดับนั่งเล่นมา มีการงานระดับนั่งเล่นบ้างนะ พระเมื่อ ว่าสมควรแก่เละไม่แช่เจือ หนังเป็นเพื่อนรุ่งโรจน์นะ เอาละครับ พี่น้องครับ สมควรแก่เวลาครับ ของหนังสุรสิทธิ์หรือว่าหนังหล่อศิษย์สำเริงครับ ก็จบไปแค่นี้ครับ เพราะว่ายังมีหนังอีกถึงเก้าคณะ ถึงเก้าโรงครับ ถึงเก้านายหนัง ก็ขอให้พี่น้องนายหนังให้กำลังใจนะครับ กับหนังตะลุงเขตจังหวัดชุมพรครับ ดีไม่ดีก็ช่วยกันส่งเสริม คืนนี้ครับ ให้พี่น้องมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ